วันนี้จะมาเก็บสเต็มเซลล์นะจากไขมันที่พุงน้อยตัวเองเนี่ยตื่นเต้นมากเลย
สวัสดีค่ะหมอก้อยนะคะครบรอบวันเกิดปีนี้ก็อยากจะให้ของขวัญเป็นรางวัลชีวิตให้ตัวเองนะเพราะว่าทำงานหนักมาทั้งชีวิตแล้วแล้วก็พออายุเนี่ยเดินทางเข้ามาใกล้เลขห้าแล้วคือเลยจะวัยกลางคนแล้วพูดง่ายๆนะเราก็อยากจะมีหลักประกันให้สุขภาพของเราในอนาคต จุดนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่อยากจะดูแลตัวเอง ให้แข็งแรงเพื่อที่จะได้ดูแลคนรอบตัวให้แข็งแรงให้มีความสุขแล้วก็ดูแลคนไข้ดูแลน้องๆดูแลทีมงานทุกคนนะให้มีความสุขไปด้วยกันและมันก็ต้องเริ่มจากที่ตัวเราเนาะตัวเราเนี่ยจะต้องมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีก่อนทุกวันนี้หมอก็พยายามปรับตัวเองนะก็คือทานอาหารดีขึ้นนอนหลับเยอะขึ้นไม่เครียดแล้วก็พยายามทำงานให้น้อยลงตอนนี้เราก็มีทีมที่แบบแข็งแรงสตรองมากที่มาช่วยรันระบบให้ไปได้ดีแต่ทีนี้เราก็กลับมามองว่าถ้าสุขภาพของเราเนี่ยในอนาคตถ้าเกิดแบบภายในเนี่ยเราทำงานหนักมาตลอดเนี่ยมันทรุดโทรมลงเรื่อยๆเลยเนี่ยมันก็จะทำให้ใครล่ะจะมาดูแลน้องๆใครจะมาดูแลลูกค้าใครจะมาดูแล คนรอบข้างคนรักของเราอย่างแบบมีคุณภาพเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยคิดว่าต้องเริ่มต้นจากที่ตัวเราก่อน